โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสามสิบสาม หมู่ สี่ บ้านพนาสวรรค์ ตำบลห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ บุคลากร ปัจจุบัน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ปัจจุบัน มีนายทรงศักดิ์ สู่สุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา แต่งกายดี วจีไพเราะ สุภาพเรียบร้อย อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักความพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยส่งเสริมให้ใช้ความรู้อย่างรอบคอบ ระมัดระวัง ฝึกให้เด็กคิดเป็นทำเป็น อย่างมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกัน จนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของผู้ปกครองตลอดจนชุมชน ดังนั้น โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่จึงได้ขอรับการประเมิน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อน พัฒนา สถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ให้กับหน่วยงาน และผู้ที่สนใจ ตามหลักเกณฑ์การประเมินดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ได้พัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในรูปแบบของการอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดนิทรรศการ ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้บริหาร ได้มีระบบการบริหารจัดการ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแนวทางการสืบสาน การขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ได้นำความรู้ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดี ในการใช้ความรู้ ควบคู่กับคุณธรรม ในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง พอประมาณ มีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา กับงานทั้งสี่ด้าน ได้แก่ การบริหารงานทั่วไป การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ โดยยึดการพัฒนาตามวงจรคุณภาพ P D C A การวางแผน การดำเนินงานตามแผน การตรวจสอบงานและควบคุมผลงาน การปรับแผนงานพัฒนาต่อไป ครูมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอนให้ประสบผลสำเร็จ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีนวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน และครูแกนนำ ขยายผลสู่สถานศึกษาอื่นๆ ในชุมชน องค์กร และหน่วยงานภายนอก เป็นต้น นักเรียน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจ ซึมซับ ฝึกฝน ปฏิบัติ และเห็นคุณค่าของการอยู่แบบพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม การขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารที่สะอาดร่มรื่นปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสม และเพียงพอ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ต่อการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนงาน โครงการ งบประมาณ ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อย่างเหมาะสม ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือกิจกรรมการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรม ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการบริหารจัดการอย่างพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง ฐานพอมีพอกิน สอง ฐานกินดีมีอาชีพ สาม ฐานมองให้เป็นศิลปะ สี่ ฐานธนาคารขยะ ห้า ฐานร้านค้าพารวย หก ฐานเศรษฐีน้อยออมทรัพย์ และ เจ็ด ฐานยาวิเศษ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ มีการวางแผนในการสร้างเครือข่าย การเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่น เพื่อมาศึกษาดูงาน โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ความสัมพันธ์กับหน่วยงานนอกสังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน โรงเรียนบ้านเหล่าผักใส่ มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดี กับหน่วยงาน ชุมชนองค์กรต่างๆ ในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนชุมชน และหน่วยงานอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเสมอมา